งั้นเอาสักทีนึงสักทีนึง
ฉันเป็นแค่ไฟตะเกียงมีเพียงแค่แสงรำไร อาจดับลงทุกเวลาที่ลมพัดพาผ่านไป เป็นแค่ไฟตะเกียงอย่าเสี่ยงกับฉันออกจากฉันไป ทิ้งฉันคนนี้ไว้ และกลับไปที่ของเธอที่มีตะวัน
โอ้โห
โอเคสด
สดสดกันเลยทีเดียว
ครับโอ้โหจังหวัดมาลืมเลยพี่
นั่นน่ะดิคือตุ้ย
ปราจีนโคราชอิตรดุษ
ไม่ใช่อุตรดิตถ์นี่ไม่มีใครตบมุกให้ไม่ได้เลยเนี่ยมีมุกตลอดเวลานะมีประเทศสุทธิสารด้วยเมื่อกี้แอบเห็นมีประเทศสุทธิสาร
โอ้โห ไม่หาอะไรนะเนี่ยโอ้เต็มเต็มเต็มเลยนะเนี่ย ฮะ <laughs> ไม่ใช่แล้วอันนั้นไม่ใช่แล้วครับสุทธิสารไม่ใช่จังหวัดแล้วฮะ
อ๋อ อ๋อแล้วเขาเข้าใจเชียงใหม่ก้าเชียงใหม่เจ้านะคะ
เอ้า ร้องสดแล้วว่าไงบ้างล่ะ
อ่ะร้องสดแล้วว่าไงเด็ก
กรี๊ดเพราะโอ้โหดูดิเพราะจัง
ๆอืม
กรี๊ดเพราะเพราะอะไรคุณถึงร้อง <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่เขาก็บอกว่าร้องเพลงเพราะไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนนี่ทุกๆที่เนี่ยจะมีความรู้สึกต่างกันมีที่ไหนที่รู้สึกว่าประทับใจที่สุดบ้าง
อ่าฮะ อือฮึ ส่วนใหญ่ก็ ผมจะชอบเช็คว่าพี่ๆเพื่อนๆเขาอะร้องเพลงได้หรือยังอะไรเงี้ยซึ่งผมก็จะแบบว่า
อ๋อแนวขี้เกียจร้องอย่างนี้หรือเปล่า
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นบอกว่าสมมติอะถ้าเกิดแต่อย่างตะเกียงกับตะวันอะผมให้เขาร้องทั้งท่อนจริงอะแต่ผมก็ร้องอีกทีหนึ่งก็คือจะคุยกับวงไว้เลยคือจะ
อ๋อ
เดี๋ยวต้องเตรียมกันไว้ก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดไปอยู่บนเวทีเดี๋ยวอาจจะหลุดกันได้เพราะว่าตะเกียงตะวันพอหลังจากร้อง A1 ฮุก A2 ฮุกก็จบแล้วอย่างนี้ไงแต่เราพอมา
อือหือ
A2 พอ A2 แล้วฮุกอะผมก็เงียบเลยให้ดนตรีเงียบให้มีแต่เสียงกลองอะไรเงี้ยแล้วก็จะเช็คดูว่าเขาร้องได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้มันก็เป็นการร่วมสนุกกันไปพอจบท่อนที่เขาร้องปุ๊บผมก็ร้องใหม่อีกทีหนึ่งอะไรอย่างนี้
อืมไม่ได้กินแรงใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีฮะ
ไม่เพราะว่าบางทีเคยเจอไงร้องร้องแล้วก็อยากฟังนักร้องร้องนะ
อ่าใช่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 เพราะตัวผมเองสมัยก่อนผมก็บ่นเหมือนกันนะกับการที่เวลาผมดูคอนเสิร์ตอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
คุณอยู่ ที่คอนเสิร์ตอะคุณเล่นกันน่ะแต่ผมอยากฟังคุณร้องอ่ะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเคยเจอ
ไม่แล้วบางทีแบบสองข้างอะร้องอะแล้วแบบไม่อยากฟังอยากฟังนักร้องทำไงดี
อ่าใช่ <laughs> ใช่ใช่ใช่ซึ่งแบบผมเข้าใจ
ใช่ไหม
feel นั้นผมก็เลยแบบว่าเออโอเคงั้นต้องมีทดแทนกันถ้าเกิดผมให้คุณร้องคุณคือคุณต้องช่วยผมร้องนะเดี๋ยวผมจะร้องอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มีความสุขทุกครั้งครับกับการที่ออกคอนเสิร์ตทีไรแล้วแบบว่าพี่ๆเขาร้องเพลงกันได้ถึงแม้กระทั่งอย่างอกหักไม่ว่าอย่างเงี้ยแต่ดับแต่ดับเอออย่างเงี้ยเขาจะเออกันอย่างเงี้ยซึ่งจะรู้กันแล้วถ้าเกิดไปกันเขาก็จะเล่นกับผมเงี้ยซึ่งแบบมันมีความสุขทุกครั้งอ่ะแล้วคือบางทีอย่างเมื่อวานนะเมื่อวานแบบว่าปวดหัวมากก่อนขึ้นเวทีแบบว่า
อืมอืมอืม
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เมื่อวานขึ้นไปแล้วลืมปวดหัวเลยพี่แบบว่าสนุกมากหกเพลงเจ็ดเพลงใส่แบบไม่เหนื่อยเลยพอลงมาเท่านั้นแหละ
ใส่เต็มที่
<laughs> หลับบนรถให้พี่อาร์ขับรถให้เมื่อวานผมหลับบนรถเลยเมื่อวานหลับตลอดทางเลยก็คือแบบว่าคือมันมีความสุขแล้วมันทำให้ลืมไปเลยไงพี่แบบลืมทุกสิ่งทุกอย่างเราอยู่บนนั้นเรา
ร่วง ร่วง
อยู่กับไมค์เราอยู่กับคนดูเราอยู่กับเสียงเพลงของเราอะไรเงี้ยแล้วเขาชอบอย่างเงี้ยเราก็ดีใจอะไรเงี้ยฮะ
อืมซึ่งหลายๆคนนะคะอย่างที่บอกว่าอะไรอะไร
พี่ เคยกินแรงค่ะถ้าจำเนื้อเพลงร้องไม่ได้ <laughs> นี่ไม่ต้องบอกลงเว็บก็ได้ ทั้งประเทศเลยเนี่ย แม่
แต่ก็มีคือแล้วมีแฟนคลับตามไปทุกครั้งแบบมีข้าวของขนมอะไรอย่างเงี้ย
ทุกครั้งครับทุกครั้งก็คือก็เขาจะตามไปให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลาอย่างก็ถ้าแบบว่าบางทีเราไปบางที่ที่เราไปทำงานแล้วแบบเขาเข้าไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็จะสงสารเขาเหมือนกันเราก็จะบอกเขาว่าไม่ต้องมาหรอกเขาเข้าไม่ได้
อืม
เพราะบางทีอะสถานที่ที่ให้เขารอเราอะที่เขาเข้าไม่ได้อย่างเงี้ย มันไม่น่ารอไงฮะมันจะแบบว่าลำบากยากเย็นมากเราก็สงสารเขาอะไรเงี้ยแต่ถ้าอันไหนที่เราไปแบบว่าให้เขาไปได้อย่างเงี้ย <coughs> บอกเขาเลยเขาก็ให้เขาไปเลยอะไรเงี้ยฮะ
อืม อืมมีคนบอกว่าอยากให้ร้องรักไม่ใช่เพียงลมปากแบบสด
อือหือ ผมว่าทั้งอัลบั้มแล้วล่ะครับถ้าเกิดอย่างนี้คงทั้งอัลบั้มแล้ว
<laughs> รักไม่ใช่เพียงลมปากสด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 นี่เห็นไหมสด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 
เดี๋ยวสักพักก็มีคนแบบนี้อยู่จริงสักพักก็ไปกันไม่ได้ <laughs> รักที่เธอไม่ใช่เพียงลมปาก คงพอใช้แทนคำขอบใจ
ไหวไหม
ของฉัน ก็รักสะกดตามหัวใจ บอกทุกคำเพียงฟังด้วยความรู้สึก คงพอลึกซึ้งถึงใจเธอ
โอ้โห
เย่ พอแล้วนะ
พอแล้วนะพอแล้วนะให้ไปซื้อกันนะให้ไปซื้อกันนะ
นะฮะ
งั้นเดี๋ยวให้ตุ้ยพักสักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเล่นเพลงนี้ให้ฟังตุ้ยบอกตุ้ยชอบงั้นเดี๋ยวทรูจัดให้ค่ะ
เย่
ตอนนี้ตุ้ยกำลังเมามันมาก กับการพิมพ์จริงๆปกติเนี่ยไม่เคยเห็นอะไรเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
<laughs> ใช่ครับแฮงหลายรอบแล้วเนี่ยคอมอ่ะ
แฮงไปหลายรอบแล้วมีเมื่อกี้ยังไม่จบนะที่บอกว่ามีทั้งสุราษฎร์มีทั้งอุตรดิตถ์มีทั้งพิษณุโลกนะคะสุทธิสารกรุงเทพก็คิดถึงนะ
<laughs> อ่าฮะ อ่ะ อ่าฮะ
มากันหมดเลย
กันให้ลืมเลยทีเดียวครับ
มากันให้ลืมเลยทีเดียวกลับมาสู่เรื่องของอัลบั้มกันต่อดีกว่า
อือฮึ
เมื่อกี้ถามไปว่าเพลงไหนที่ตรงกับตัวเองมากที่สุดใช่ไหม
อ่าฮะ
ทีนี้ถามว่าเพลงไหนร้องยากที่สุด
ครับ เพลงไหนร้องยากที่สุดแล้ว
อืม
ก็คงจะเป็นตะเกียงกับตะวันครับเพราะว่าด้วยน้ำเสียงของเราแล้วอ่ะก็คือมันจะเป็นอะไรที่แหบอยู่อย่างเงี้ยฮะมัน
คิด อืม
พูดนี่เหมือนว่าเสียงผมไม่พร้อมนะแต่จริงๆคือไม่ได้เป็นอะไรเลยนะเนี่ยแต่คือเสียงผมแหบอยู่อย่างนี้แล้วก็แบบมันจะดูแหบกร้านซึ่ง
แบบกลาง
ร้องเพลงแบบ
ซึ้ง
นิ่มๆซึ้งๆอย่างเงี้ยคือแบบว่ามันจะดูแบบแหบๆไงซึ่งแบบพี่โบ๊ทเขาจะร้องไกด์มาให้เราฟังก่อนซึ่งพี่โบ๊ทร้องแล้วโห
นิ่งๆโอ้โห ฐานั้นเขาแบบว่า
สุดยอดอยู่แล้วใช่ไหมฮะเสียงเขานุ่มมากแล้วแบบว่าเจอตุ้ยเข้าไปปุ๊บพี่โบ๊ทก็แบบว่าพยายามแบบว่า ให้เสียงมันนุ่มหน่อยตุ้ยอะไรเงี้ยเออเรา
อืม
ก็ใช้วิธีการโดยแบบคิดภาพต่างๆนานาไปให้มันตรงกับเพลงเนี้ยเราจะได้อารมณ์นี้มาแล้วเสียงมันจะได้ออกมาตามที่เราต้องการอะไรเงี้ย
คิดภาพอะไร
ก็แต่งเรื่องไปเรื่อยเลยฮะว่า <laughs> คิดถึงหนังนู่นหนังนี่ที่เคยเห็นว่ามันเศร้าๆอยู่
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อะไรอย่างนั้นไปมันก็จะแบบเศร้าแล้วเพราะด้วยทำนองเพลงมันก็บิ้วอยู่แล้วอะไรเงี้ยอือฮึ
อืมนานไหมคะสักถือว่านับได้คร่าวๆสักกี่ครั้งกี่เทค
ก็ใช้วิธีการร้องเป็นแถบทีเดียว
อือหือ
แบบว่ามันเป็นบางท่อนไหมครับ A1 A2 A ฮุกอะไรเงี้ยซึ่งแบบถ้าตรงไหนไม่ดีก็พี่โบก็จะให้ร้องใหม่เพราะว่าถ้าเกิดแก้ทีละประโยคมันจะดูเสียง ไม่ต่อกันอะอะไรเงี้ย
สิริรวมแล้ว
สิริรวมแล้วก็ประมาณ เกือบ2 ชั่วโมงได้ครับ 2 ชั่วโมงกว่าเกือบเกือบเกือบอะผมจำไม่ได้แล้วไม่แน่ใจแต่
อือหือ เพื่อเพลงนี้ เพื่อเพลงนี้
ใช่เพราะว่ามันอยากให้มันออกมาเนียนที่สุดอะไรเงี้ย
เนี่ย
เพราะว่า พี่โบ๊ทก็จะพยายามไม่ทำตกแต่งใส่น้ำปรุงน้ำปลาพริกเกลืออะไรมากมาย
อ๋อใช่พอดีแล้วเพราะเดี๋ยว
คือต้องการให้มันใสๆจริงๆ
อือหือเพราะไม่งั้นถ้าเกิดว่าใส่มากๆเราไปร้องสดไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราจะแบบเหวอเอา
อือฮึ ใช่ มัน จะดูเยอะไปไงฮะคือผมต้องการแบบให้มันดูแบบดิบๆจริงๆอะไรเงี้ยอืม
อืม อือหือแล้วนี่คือเพลงที่ยากที่สุดแล้วง่ายที่สุด
ง่ายที่สุดครับ
ร้องทีเดียวปุ๊บได้เลย
อุ้ยร้องเยอะนะพี่จำไม่ได้อะแต่ก็จริงๆแล้วมันก็ยากเกือบทุกเพลงอะฮะเพราะว่า ด้วยคีย์ของเพลงอะมันจะไม่เท่ากันครับแล้วแบบบางเพลงอะแค่มานั่งฟังอะมันเหมือนง่ายอะแต่พอเราไปร้องจริงคือแบบอุ้ยทำไมมันยากเงี้ยบางประโยคบางท่อนเราต้องหายใจทีทีเดียวแล้วร้องยาวมากอะไรเงี้ยซึ่งแบบถ้าเกิดเราไปหายใจหลายๆทีมันก็จะดูไม่ดีอย่างเงี้ย ซึ่งมันยากครับแต่อย่างกับพี่โบ๊ทเขาร้องไกด์ไว้อย่างเงี้ยเขาขั้นเทพไงฮะเขาก็ร้องได้ไง
โอ้โห
เราก็ไม่ได้ขั้นเทพขนาดนั้นเรามาร้องเราก็แบบโอ้โหพี่โบ๊ทตอนแรกนึกว่ามันง่ายอะเนี่ยพี่โบ๊ทว่าก็นั่นน่ะเด็กมันก็จริงๆมันไม่ง่ายไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันฟังแล้วมันเหมือนไม่มีอะไรอะแต่พอไปร้องจริงๆคือแบบอุ้ยทำไมมันยากอย่างงี้
ทั้งที่ตัวตุ้ยเองก็เป็นนัก